ลูกขาการขายประกัน มันไม่เหมือนเดิม แต่คอนเซปต์ต่างๆ ก็จะไม่ห่างกันมาก หลายคนอยากปิดการขาย big case หลายคนไม่รู้จะทำยังไง งานนี้การเรียนรู้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นลูกๆอย่าขาดวิชาการ การเข้ามาต้องทำอะไรก่อน หลายคนถาม จริงๆแล้วแม่จิ๊บไม่อยากจะตอบหรอกตอบแล้วไม่จบ ไม่จบจริงๆลูกขา มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่การเข้ามาสอบ การติวสอบ การเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน ก็เหมือนเราเป็นเด็กอนุบาลน่ะ เราต้องเริ่มเรียนอะไรก่อน เป็นกอเอ๋ยกอไก่ผสมสระ ผสมสระแล้ว ทำให้เกิด เรียบเรียงประโยคยังไง ก็จะประมาณนี้แหละค่ะลูกขา ก็เป็นไปตามขั้นตอน กว่าที่เราจะเข้าใจเราต้องเรียนรู้อย่าง เขาเรียกว่าอย่างโดยละเอียดอะทำความเข้าใจให้ดี ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำความเข้าใจดี เราก็จะไม่รู้ว่า เฮ้ยสินค้าแบบนี้ต้องเอาไป ให้ลูกค้าในฐานะแบบไหน ถ้าวางแผนการเงินเพื่อให้ลูกค้า มีรายได้ประจำเดือนตอนเกษียณทำอย่างไร ลูกค้าต้องการแบบไหน อันนี้ต้องมาเรียนรู้กันนะคะลูก ซึ่งมันไม่ได้ยากถ้าตั้งใจจริง แต่สมมุติว่าตั้งใจแล้วมันไม่ใช่ฉัน เราก็ไม่ ต้องมา เกรงใจว่าอุ๊ยกลัวหัวหน้าไม่ แบบอะไรอ่ะ เดี๋ยวเสียเวลา ไม่ต้องคิดเลยค่ะลูก มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนไม่จำเป็นต้องทำงานนี้ได้หมดทุกคน อันที่จริง งานที่เราไม่ได้ลงทุนเนี่ย มันไม่ใช่ จะว่าไงอ่ะ จะหยาบไปไหม <laughs> ไม่ใช่จะหยิบ เอาได้ง่ายๆ ใช่ไหมลูกขา มันต้องพิถีพิถัน มันต้องตั้งใจคุณสมบัติเรา ต้อง อะไรอ่ะ จบป.ตรี ชอบอะไรอ่ะ ชอบ ทำงานธุรกิจ ชอบเป็นผู้นำ ชอบช่วยเหลือคน ชอบบริการ หลายๆคนอาจจะไม่เพอร์เฟกต์ถึง 4-5 ข้อนี้เรามาฝึกได้ค่ะลูก เพราะฉะนั้น รายได้สูงก็จะ ต้องเป็นผู้สมควรที่จะได้รับนั่นแหละ แล้วเราจะทำยังไง ทักเข้ามานะคะลูก ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ ใต้คลิปนี้นะคะ หรือในเพจที่แม่จิ๊บบอกในคลิปนี้แหละนะคะ แล้วท่านผอ.สุนัยก็จะโทรกลับให้รายละเอียดต่างๆที่ลูกอยากรู้เขียนเอาไว้เลยว่าฉันต้องการอยากรู้อะไรฉันต้องทำอะไรบ้างออกภาคสนามใครจะมาฝึกฉัน นะคะ นี่คือสิ่งที่ หลายคนก็อยากรู้หลายคนก็รู้แล้วแหละแต่กำลังเลือกทีมอยู่ก็ลองทีมนี้ดู ว่าจะใช่เราไหม หัวหน้าหน่วยทุกทีมก็เก่งหมดนั่นแหละค่ะ อยู่ที่เราเองว่าจะ ปรับตัวเข้ากับระบบได้อย่างไรถ้าปรับตัวเข้ากับระบบได้เชื่อฟังคนสำเร็จก็สำเร็จเท่านั้นเอง ลองดูด้วยตัวเองดีที่สุดนะคะลูก หวังว่าเราคงจะได้ร่วมงานกันขอทุกคนโชคดีค่ะ